สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามาชมวิธีการทำข้าวเหนียวมูนง่ายๆกันนะคะ ข้าวเหนียวมูนที่หลายๆคนเรียกว่าข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เรามาชมวิธีการทำกันเลยค่ะ
มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ มีเกลือนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล เราจะใช้น้ำตาลสีเหลืองหรือสีขาวก็ได้นะคะ อันนี้น้ำตาล อันนี้น้ำตาลสีขาว แล้วแต่จะใช้ค่ะ แล้วก็กะทินะคะ ของเราใช้เป็นกะทิอร่อยดีนะคะ เราใช้แค่ 250 ml นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราก็จะทำการตวงข้าวเหนียวนะคะ 250 ml นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำใส่หม้อนะคะ แล้วเราก็ล้างให้สะอาดประมาณ 2-3 น้ำนะคะ คนๆๆแล้วก็ล้างแบบนี้เลยค่ะ ส่วนน้ำนะคะ ใครจะรองเอาไว้รดน้ำต้นไม้ก็ได้นะคะ หรือจะเอาไปทำน้ำปุ๋ยก็ได้นะคะ พอดีเราถ่ายไปด้วยค่ะ แล้วก็ล้างไปด้วยนะคะ มือเดียวแล้วก็ เราไม่ได้เก็บไว้นะคะ เราล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะ ก็อยู่ประมาณ 3 น้ำนะคะ ถ้าใครกลัวว่าจะมีกลิ่นคลอรีนนะคะ ก็จะใช้น้ำกินล้างเป็นน้ำที่4ก็ได้ค่ะ เป็นน้ำสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำน้ำที่เราตวงไว้เป็นน้ำดื่มนะคะ น้ำกินเนี่ยค่ะ ข้าวเหนียวเราตวงไว้ที่ 250 ml นะคะ น้ำที่เราจะหุงเราก็จะใช้ 250 ml เท่ากับข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวเราหุงแค่ไหนน้ำก็จะใช้เท่ากันนะคะ ถ้าเราใช้ข้าวเหนียวเยอะกว่านี้ น้ำก็จะเท่ากันกับข้าวเหนียวที่เราหุงค่ะ หลังจากนั้นเราก็หุงปกติเลยค่ะ ใส่ในหม้อ ถ้าเป็นหม้อธรรมดาที่มีปุ่มกดปุ่มเดียวก็หุงได้นะคะ หม้อหุงได้ใช้ได้ทุกรุ่นนะคะ แต่รุ่นนี้เขามีรายละเอียดเยอะยิบย่อยค่ะ เราก็กดที่เขาตั้งให้มานะคะ ว่าหุงข้าวเหนียว เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วเราก็จะมาทำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวกันนะคะ เราก็จะตวงกะทิให้น้อยกว่าน้ำที่เราใส่ในข้าวเหนียวนะคะ อยู่ที่ประมาณ 2/3 ของข้าวเหนียวค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวเรา 250 ml เราก็จะตวงกะทิอยู่ที่ประมาณ 170 ml นะคะ แล้วเราก็จะนำไปต้มเทใส่หม้อเลยค่ะ แล้วเราก็ปรุงก่อนนะคะ เราจะใช้เกลืออยู่ประมาณ 1 ช้อนชาครึ่งนะคะ ข้าวเหนียวของเรามัน 250 ml ค่ะ ใช้เกลืออยู่ประมาณ 1 ช้อนชาครึ่ง ก็ รสชาติเขาจะออกเค็มนำหวานนะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำตาลทรายนะคะ เราจะใช้สีขาวหรือสีเหลืองก็ได้นะคะ ถ้าใช้สีเหลืองสีเขาก็จะออก ข้าวเหนียวเขาก็จะสีเหลืองเข้มๆหน่อยค่ะ น้ำตาลเราจะใช้ปกติ 50 ml ต่อน้ำตาล 1 ช้อนนะคะ อันนี้เราจะลดหวานลงนิดนึงนะคะ ปกติใช้ 5 ช้อน เราก็จะใส่แค่ 4 ช้อนครึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาขึ้นตั้งบนเตานะคะ แล้วก็ค่อยเปิดแก๊สนะคะ แล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะใช้ไฟประมาณกลางๆนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะว่าไม่ต้องการให้กะทิเขาแตกมันนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลเขาจะละลายนะคะ แล้วก็ข้างๆจะเดือดปุดๆนิดๆนะคะ ไม่ถึงขนาดเดือดแรงนะคะ เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนหน่อยนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เมื่อเขาเดือดรอบๆข้างๆอย่างนี้นะคะ ปุดๆๆๆนิดๆนะคะ เราก็จะใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำกะทินะคะ เวลาเรามูน เวลาเราทานแล้วข้าวเหนียวเขาจะได้มีกลิ่นใบเตยด้วยนะคะ ใส่ตอนที่เขาเดือดนะคะ แล้วก็คนๆๆไปสักนิดค่ะ ให้ใบเตยเขาสลบสักหน่อยนะคะ ให้กลิ่นเขาออกหน่อยค่ะ กลิ่นเขาจะได้เข้าไปอยู่ในน้ำกะทิค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเปรียบเทียบสีของน้ำตาลเมื่อมูนเสร็จแล้วนะคะ อันนี้กะทิที่เราทำฝั่งซ้ายจะใส่น้ำตาลสีเหลืองนะคะ ฝั่งขวาจะเป็นน้ำตาลสีขาวนะคะ เมื่อมูนเสร็จแล้ว สีของข้าวเหนียวก็จะต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับน้ำตาลที่เราใส่ลงไปนะคะ ว่าใช้สีอะไรค่ะ ขั้นตอนในการทำกะทิอันนี้นะคะ รอให้ข้าวเหนียวของเราสุกก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาทำกะทิค่ะ เพราะว่าตอนมูนนะคะ ต้องใช้ความร้อนทั้งกะทิด้วย แล้วก็ข้าวเหนียวด้วยค่ะ หม้อแต่ละรุ่นก็จะสุกไม่พร้อมกันนะคะ บางหม้อบางรุ่นก็ใช้เวลานาน บางรุ่นก็ใช้เวลาสั้นๆนะคะ พอข้าวเหนียวของเราสุกแล้ว เราก็จะมา คุ้ยข้าวเหนียวสักนิดนึงค่ะ ดูเขาจะสุกพอดีเลยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเอาไปทานกับหมูปิ้งหรือว่าไก่ย่างนะคะ ก็นิ่มอร่อยดีนะคะ แต่เราจะทำข้าวเหนียวมูนทั้งหมดค่ะ หลังจากเราคุ้ยข้าวเหนียวแล้วนะคะ เราก็จะนำกะทิที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราเอามาเทใส่ข้าวเหนียวแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำกะทิไปทั่วๆนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ใส่ลงไปอาจจะแฉะแรกๆค่ะ นิดนึง แล้วก็ เราก็จะปิดฝาหม้อเอาไว้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ พอคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้ว เราก็จะใส่ใบเตยอบเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อเลยค่ะ แล้วก็ รออีกสักประมาณ 20-30 นาทีนะคะ เราจะ ดึงปลั๊กออกหรือไม่ดึงก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะดึงปลั๊กออกเลยนะคะ
หลังจากเรามูนกะทิกับข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกะทิที่ราดหน้ากันนะคะ กะทิอันนี้เหลืออยู่ประมาณ 80 ml นะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปประมาณ 50 ml ค่ะ แล้วเราก็จะปรุงนะคะ โดยใส่น้ำตาลลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ การทำกะทิที่ราดหน้าจะไม่เหมือนกับกะทิที่เรามูนนะคะ กะทิที่เรามูนอันนั้นเราไม่ได้ใส่แป้งนะคะ เราใส่แค่น้ำตาลกับเกลือนะคะ แล้วก็รสชาติก็จะเข้มข้น อันนี้แป้งค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เป็นแป้งมันนะคะ แล้วเราก็จะทำการคนให้เข้ากันนะคะ แล้วค่อยเปิดแก๊สนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ไฟที่เราใช้จะใช้อยู่ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ แล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งเขาจะสุกนะคะ เมื่อเวลาแป้งเขาสุกแล้วเขาก็จะเริ่มหนืดๆค่ะ เราจะต้ม ถึงแค่เดือดปุดๆข้างๆนิดๆนะคะ ให้แป้งเขาสุกก็พอค่ะ เมื่อแป้งเขาสุกแล้วนะคะ เขาจะหนืดประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำใบเตยนะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็จะให้ใบเตยโดน น้ำกะทิร้อนๆสักพักหนึ่งนะคะ ไฟเราอ่อนๆหน่อยนะคะ พอใบเตยเขาเริ่มสลบแล้วก็คือกะทิมีกลิ่นใบเตยแล้วเราก็ดับแก๊สนะคะ หน้าตาของข้าวเหนียวมูนของเราก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตักเสิร์ฟใส่จาน แล้วก็นำกะทิ มาราดแบบนี้นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ มีเพียงแค่หม้อหุงข้าวก็ทำได้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิธีการทำข้าวเหนียวมะม่วงด้วยหม้อหุงข้าวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ